ติดตามในเรื่องของกิจกรรมดีๆจากทางด้านของธนาคารกรุงเทพนะคะ
ค่ะ
ที่ได้ทำกันอย่างต่อเนื่องแล้วล่ะค่ะ กับกิจกรรมในเรื่องของการสนับสนุนนะคะ มูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ค่ะ เป็นกิจกรรมต่อเนื่องกันที่ดำเนินการกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ โดยทางด้านของธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะ โดยคุณมลดาชัยสุนทร ผู้จัดการสาขามุกดาหารค่ะ พร้อมด้วยพนักงานในพื้นที่เป็นตัวแทนธนาคารนะคะ มอบเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งแสน บาท พร้อมน้ำดื่มจำนวน ห้าร้อย ขวด ให้กับทันตแพทย์ริม เกษสาคร ประธานมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ ในโอกาสจัดกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ครั้งที่ หกสิบแปด ที่โรงเรียนดงหลวงวิทยา ตำบลดงหลวง อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารค่ะ มีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาทางการแพทย์รวมกว่า หนึ่งพัน ราย กิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการตอกย้ำจุดยืนการเป็นเพื่อนคู่คิด ที่ต้องการอยู่เคียงข้างสังคมในทุกสถานการณ์ และต้องการให้ทุกคนได้เข้าถึงการรักษาขั้นพื้นฐานด้วยค่ะ โดยทางด้านของธนาคารกรุงเทพนะคะ ร่วมสนับสนุนกิจกรรมการออกหน่วยแพทย์ และทันตแพทย์เคลื่อนที่ของมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มโอกาสให้แก่ผู้ป่วยผู้ยากไร้นะคะ และผู้ด้อยโอกาสในทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติ ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทและถิ่นทุรกันดารค่ะ ให้ได้รับการรักษาสุขภาพร่างกายและช่องปาก โดยไม่เสียค่าบริการใดๆนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารได้ให้การสนับสนุนมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ เป็นจำนวนเงินแล้ว สามแสน บาทค่ะ
ถือเป็นหนึ่งในโครงการดีๆนะคะ ที่ทางด้านของธนาคารกรุงเทพทำเพื่อสังคมเสมอมานะคะ